สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้มาถักไหมพรมคาดผมแบบสามเหลี่ยมกันค่ะ ซึ่งลายนี้ก็จะทำขายด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การผลิตชิ้นงาน เพื่อนๆที่มาใหม่สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นบนนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ดูไม่ทันสามารถกดหยุดแล้วก็กดกรอย้อนกลับไปใหม่ได้นะคะทุกคนเอาละได้เวลาผลิตงานกันแล้วจ้า เราจะใช้เข็มโครเชต์ด้านเบอร์ห้าและไหมพรมสี่พายสามสีค่ะ เริ่มจากเกสรจะทำด้วยเมจิกริงและทำปมมัดไว้ แล้วจากนั้นก็ถัก X หรือที่เรียกว่า single crochet ในจำนวนแปดครั้งค่ะ แล้วก็รูดให้วงชิดกัน แต่ตัวนี้จะมีรูนะคะ ปิดวงที่หลักที่หนึ่งค่ะ แล้วทำโซ่หนึ่ง ตัดเส้นไหม แล้วนำเส้นไหมสีใหม่มาทำห่วงค้างไว้ จากนั้นก็สอดเข็มในหลักเกสร ควักห่วงเส้นใหม่ลอดมา แล้วก็เกี่ยวไหมดึงลอดนับเป็นหนึ่งโซ่ และก็ถักโซ่ขึ้นมาอีกสองโซ่ค่ะ ต่อไปถัก F หรือที่เรียกว่า double crochet ลงไปที่ตำแหน่งเดิม ซึ่งจะยังไม่รวบห่วงนะคะ แล้วก็จะทำอีกสองครั้ง โดยทั้งหมดจะได้สี่หลักณตำแหน่งเดิม จากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดห่วงทั้งหมด แล้วถักสองโซ่ค่ะ ในหลักถัดไปทำ double crochet รวบห่วง แล้วทำ double crochet อีกสามครั้ง แบบไม่รวบห่วงค่ะ หลังจากที่ได้สี่หลัก จึงทำการรวบห่วงทั้งหมด แล้วขึ้นสองโซ่ เราจะทำสเต็ปนี้จนครบแปดรูค่ะ ที่หลักสุดท้ายจะขึ้นสองโซ่และปิดที่โซ่บนสุดของโซ่เริ่มต้น แล้วก็ขึ้นหนึ่งโซ่และตัดเส้นไหมค่ะ นำไหมสีใหม่ทำห่วงไว้ แล้วสอดเข็มที่ช่วงโซ่ของชิ้นงาน เกี่ยวห่วงเส้นใหม่ลอดมา แล้วก็เกี่ยวไหมทำห้าโซ่ และถักสาม double crochet ณห่วงเดิม ซึ่ง double crochet นี้จะรวบตามหลักเลยนะคะ จากนั้นจะทำทีหรือที่เรียกว่า half double crochet ในห่วงถัดไปสามครั้งค่ะ ในโซ่ถัดไปจะเป็นการถักมุมค่ะ โดยการถักสาม double crochet และสองโซ่ แล้วก็ถักสาม double crochet ณที่ห่วงเดิม เราจะทำสเต็ปนี้จนครบสี่มุมค่ะ มาดูมุมสุดท้าย เราจะถักสอง double crochet และเชื่อมปิดที่โซ่ที่สามของโซ่เริ่มต้น สังเกตว่าจะเหลือช่วงโซ่อยู่สองโซ่นะคะ แล้วก็จะขึ้นหนึ่งโซ่และตัดไหมออก เราจะทำแผ่นสี่เหลี่ยมไว้สามชิ้นค่ะ ต่อไปจะทำครึ่งของแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็ทำทั้งหมดสามชิ้นค่ะ เราจะเริ่มด้วยการทำเกสร จะทำ magic ring และขึ้นปม แล้วก็ทำสี่ single crochet แล้วก็จะขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วตัดเส้นไหมออกยาวนิดนึงนะคะ เตรียมเส้นไหมทำห่วงไว้ แล้วสอดเข็มที่เกสร รูแรก เกี่ยวห่วงเส้นไหมขึ้นมา ทำสามโซ่ค่ะ จากนั้นก็จะทำสเต็ปของกลีบนะคะ ให้ครบทั้งสี่รูเลย เตรียมเส้นไหมมาเชื่อมกับโซ่บนสุด แล้วทำห้าโซ่ และทำ double crochet แบบรวบตามหลักนะคะ สอดลงระหว่างหลักแรกกับหลักที่สอง ทำ double crochet ลงตรงนี้สามครั้ง จากนั้นทำ half double crochet สามครั้งที่โซ่ถัดไป และโซ่ถัดไปนี้จะถักในการทำมุมค่ะ โซ่ถัดไปทำ half double crochet สามครั้ง รูสุดท้ายถัก double crochet สามครั้ง และทำหนึ่งโซ่ตัดไหมออก เมื่อทำชิ้นงานทั้งสองแบบครบอย่างละสามชิ้นแล้วนะคะ ก็จะนำชิ้นงานทั้งหมดมาสอยติดกันให้เป็นรูปร่าง โดยที่เราจะพันเส้นไหมรอบชิ้นสี่เหลี่ยมทั้งหมดแปดรอบค่ะ และก็ตอนตัดนะคะก็จะเผื่อไว้ยาวอีกนิดนึงค่ะ อันนี้นะเราก็กะเองค่ะ ไม่มีสูตรอะไรเลยนะคะ มาถึงช่วงเย็บชิ้นงาน เราจะเริ่มชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ ตอนเชื่อมเราจะเลือกเส้นหลังของตะเข็บนะคะ ซึ่งจะประกบด้านหน้าเข้าหากัน ทางขวามือที่เริ่ม สังเกตว่าช่วงหลักของแผ่นหน้ากับแผ่นหลังจะต้องตรงกัน เราจะสอดเข็มที่ช่วงโซ่ถัดจากหลักแรกนะคะ อันนี้จะไม่อธิบายนะคะ ให้สอดตามวิดีโอได้เลยค่ะ เราจะเย็บไปจนถึงหลักสุดท้าย ดูร่องให้เป็นแนวเท่ากัน นำชิ้นที่สามมาเย็บเชื่อมทางขวา สอดเข็มขึ้นกลางตะเข็บของโซ่ข้างหลักสุดท้ายของแผ่นขวาเพื่อจะเริ่มเชื่อมแผ่นที่สามค่ะ แล้วก็เชื่อมให้ตรงหลักนะคะ หยุดที่โซ่ จากนั้นก็จะเชื่อมแผ่นสามเหลี่ยมค่ะ โดยจะใช้เส้นไหมตัวเดิมเชื่อมต่อเลยนะคะ ตรงนี้นะก็จะเกี่ยวเส้นหลังนะคะ ดูตามวิดีโอเลยค่ะ อันนี้เราจะเกี่ยวไปจนถึงหลักแรกของตัวบนค่ะ โอเค จากนั้นจะแทงเชื่อมชิ้นสามเหลี่ยมตามวิดีโอเลยนะคะ เมื่อเชื่อมทุกชิ้นเป็นรูปร่างเรียบร้อย ต่อไปจะถักด้วยเข็มโครเชต์ค่ะ โดยจะเริ่มทำห่วงที่เส้นใหม่ นำมาสอดเชื่อมที่หลักแรกแล้วก็ขึ้นสามโซ่ แล้วก็สอดที่ระหว่างหลักทำดับเบิลโครเชต์สองครั้ง และทำดับเบิลโครเชต์สามหลักที่ช่วงโซ่ถัดไป แล้วก็จะทำดับเบิลโครเชต์สามครั้งในทุกช่วงโซ่ แต่จะเน้นพิเศษตรงช่วงมุม ซึ่งถักในสเต็ปของการทำมุมค่ะ เมื่อถึงตัวสุดท้ายจะถัก double crochet สามครั้งที่ระหว่างช่องของหลักสุดท้ายนั้น แล้วก็ขึ้นสามโซ่เพื่อเริ่มแถวใหม่ค่ะ และก็จะถัก step เดียวกันกับแถวที่แล้ว ซึ่งสีนี้นะคะจะถักทั้งหมดสามแถวค่ะ และสีต่อไปก็จะถักสองแถวค่ะ จากนั้นจะใช้สีของเกสรทำขอบหยักโดยเชื่อมที่โซ่บนของหลักแรก แล้วขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็จะทำห้า double crochet ในหลักถัดไปค่ะ จะปิดหยักโดยข้ามสองตะเข็บ แล้วทำ single crochet ลงที่ตะเข็บที่สาม และเริ่มทำห้า double crochet ในหลักถัดไป ซึ่งจะถักใน step นี้ไปจนสุดค่ะ ต่อไปจะทำสายโดยเราจะขึ้นโซ่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด หกสิบ โซ่ แล้วก็จะถักเลื่อนหลักย้อนกลับมา และจะเริ่มถัก single crochet ในช่วงนะคะ แต่ละช่วงนะก็จะถัก สาม single crochet ค่ะ ซึ่งตรงช่องกลมนะที่เป็นเกสร เราก็จะถัก สาม single crochet เช่นกันค่ะ ในช่วงที่แหว่ง เพราะว่าเป็นมุมเราก็จะทำพอสองคอลงไปสามครั้งค่ะ เมื่อทำสายอีกข้างเสร็จเรียบร้อย ก็จะเริ่มถักให้ขอบบนเป็นคลื่นโดยการถัก single crochet แบบถอยหลังค่ะ เราก็จะถักไปจนสุดปลายทางขวาเลยนะคะ ใช้เข็มสอยเก็บซ่อนเส้นไหมให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ที่คาดผมไหมพรมแบบสามเหลี่ยมตามแบบค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้และเป็นกำลังใจให้กัน และติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ